เรื่องเล่าอาถรรพ์ คืนนี้เสนอตอน บึงน้ำผี ตกปลาเฮี้ยน เรื่องนี้ เป็นเหตุการณ์สั้นๆ ที่ได้ถูกถ่ายทอดมา จากสมาชิกท่านหนึ่ง วันนี้ผมถือโอกาส เป็นตัวแทนของสมาชิกท่านนั้น เพื่อนำเรื่องราว มาถ่ายทอดให้กับทุกท่านได้ฟัง ถ้าหากว่าเล่าแล้ว ผิดพลาดประการใด ผมต้องขออภัย ทุกทุกท่าน ไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ และเรื่องนี้ ผมไม่ได้เจอเจอด้วยตัวเอง แต่ว่าเป็นเรื่องราวของพี่ข้างบ้าน ที่มีอาชีพเป็นช่างซ่อม รถสามล้อ เหตุการณ์นี้ เขาได้เจอมาประมาณ สามถึงสี่ ปีเห็นจะได้ พี่คนนี้ แกชื่อพี่วัด แกมีอาชีพเป็นช่างซ่อมรถสามล้อ ตอนเย็น หลังจากแกเลิกงาน แกก็มักจะไปตกปลาตามแม่น้ำลำคลองหลังบ้าน หรือสถานที่ต่างๆที่ตกปลาตามธรรมชาติ ซึ่งพี่วัดเอง แกก็มักจะไปตกปลา กับพี่อีกคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกัน ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด มีอยู่วันหนึ่ง เพื่อนของพี่วัด แกก็มาชวนให้ไปตกปลาที่บึงธรรมชาติที่หนึ่งย่านปริมณฑล ทั้งสองคนก็ขับรถไป พอแกไปถึง ก็จัดเตรียมอุปกรณ์พร้อมเหยื่อ ต้องบอกว่า บึงแห่งนี้ อยู่ห่างจากถนนใหญ่ ลึกประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลเมตร เป็นบึงร้าง มืดมาก และเปี่ยว ไม่มีบ้านคนอยู่อาศัยเลยในละแวกนี้ พี่วัดกับเพื่อน แกก็แยกย้ายกันไปตกปลา ส่วนพี่วัด ก็จะออกไปไกลหน่อย อยู่ใต้ร่มไม้ต้นหนึ่ง ส่วนเพื่อนของแก ก็จะตกอยู่บริเวณนั้น เนื่องจากว่าอาศัยเปิดเพลงฟังจากในรถด้วย เพื่อนของแก ได้เหวี่ยงเบ็ดเอาไว้จำนวนสองคัน ส่วนพี่วัดเองหนึ่งคัน รวมทั้งหมดก็สามคันพอดี เวลาเหวี่ยงเบ็ดในตอนกลางคืน มันจะมองไม่เห็น แกก็ เหวี่ยงเบ็ด วางเอาไว้ แล้วก็เอาสายพาดไว้ที่ขวดเบียร์ แล้วเปิดหน้าลอกเอาไว้ด้วย เผื่อว่า เวลาปลามันลากไป เสียงมันจะดัง ขวดเบียร์ก็จะล้ม พอขวดเบียร์ล้มก็เป็นอันรู้กันว่าถึงเวลาที่จะต้องกระตุกเบ็ดกันแล้ว แต่สักพักหนึ่ง ลอกมันก็ดังขึ้นมาทันทีตั้งสามคัน แต่ที่สำคัญ และเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจมาก ก็คือ ขวดที่เอ็นพาดไว้ มันไม่ล้ม แกก็งง แต่จากนั้นแกก็รีบกระตุกเบ็ดทั้งสองคันขึ้นมา แต่ว่า ไม่ได้ปลาเลยสักตัว ส่วนพี่วัดเอง แกก็กระตุกปลา แล้วก็รีบม้วนเอ็นเข้าลอกทันที แต่ในช่วงที่แกม้วนเอ็นอยู่นั้น แกมองขึ้นไปบนต้นไม้ที่อยู่ข้างๆแก แกบอกว่า แกแทบช็อก แกเจอผู้ชายนุ่งกางเกงขาสั้นห้อยขาลงมา อยู่ที่กิ่งไม้ แล้วก็ถามแกว่า พี่ ได้ปลากี่ตัวแล้วครับ เท่านั้นแหละ พี่วัดแกก็พยักหน้าให้ แล้วก็รีบเก็บเบ็ด แล้วก็ออกจากตรงนั้นทันที พอออกจากตรงนั้นได้ แกก็รีบมาปูเสื่อ นอนข้างๆเพื่อนของเขา ที่อยู่ตรงรถยนต์ที่จอดอยู่ ในขณะที่แก ปูเสื่อแล้วนอน แกก็ยังไม่ได้บอกเพื่อนแกว่าแกเพิ่งไปเจออะไรมาแต่แกแน่ใจว่า นั่นต้องไม่ใช่คน มันไม่มีเหตุผลใดที่คน จะมาอยู่ตรงนั้น ในเวลาแบบนั้น ในสถานที่ที่นั้น และในช่วงเวลานั้น แต่แกก็ไม่ได้บอกอะไรเพื่อนของแก บอกได้แค่ว่า ง่วง อยากนอน ขอนอนก่อน เพื่อนของพี่วัด ก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็ยังคงนั่งตกปลาไปเรื่อยๆจนสว่าง แต่ว่าก็ไม่ได้ปลาเลยสักตัวเพื่อนของแก ก็ไม่ได้เจอเหตุการณ์ใดๆภายในคืนนั้นเลยซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าแปลกมาก เรื่องแบบนี้ มันเป็นความเชื่อเฉพาะบุคคล บางคนไม่อยากเจอผีแต่ก็มักจะเจออยู่ร่ำไปส่วนบางคนอยากจะเจอผีใจจะขาดทำวิธีการพิธีกรรมต่างๆ ก็ไม่สามารถที่จะเห็นผีได้บางครั้งมันเป็นเรื่องของบุญหรือกรรมด้วยอีกเช่นกัน เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง หากคุณผู้ชม ชื่นชอบคลิปนี้ ขอความกรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปหลอนๆแบบนี้จาก เรื่องเล่า อาถรรพ์